สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M1 เวลานี้ ตอนนี้วันนี้เสนอตอน ชมบรรยากาศทุ่งนาครับผมกล้อม หนองปลาครับหนองน้ำ สวยงามเลยครับ ช่างเป็นบรรยากาศที่สดสวยงามซะเหลือเกินครับ หาดูได้จากช่องจ่าใจ M1 โอ้ เตาเผาถ่านครับตัวนี้ ชอบพอพอดี เจ้าใบส้มดีครับลงเตานะ ถือกระทานเลยครับ ร้อยแปดสิบครับนี่ ต่อกระสอบครับ หมองก็เขาขายก็สองร้อยสามร้อยครับ เตาเผาถ่านครับนี่แหละครับเขาเตาเผาถ่านกัน ก็ไผ่ชัดดีครับ อีกอย่างครับผม ข้างนี้ก็เป็นง่วงครับ งามสุดเลยครับ เข้าไกลไปแล้ว สวัสดีครับไปแล้วครับ